สู่สัปดาห์ที่ สิบ ของศึกเอสโคลาวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบแปด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม และเป็น week สุดท้ายที่เดอะมอลล์โคราช และนี่คือผู้เล่นยอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งของประเภททีมหญิงจาก SMM Sport ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ หัวเสายอดเยี่ยม ออนุมาสิทธิรักษ์ นครราชสีมา ห้วยหวางคิวมินซี วี ซี เป็นอีกนัดที่ดาวตบจอมเก๋าของแมวปีศาจทำผลงานในเกมรุกได้เป็นอย่างดี และทำแต้มได้อย่างดุดัน แม้ทีมจะพ่ายให้กับ Diamond Food Fire Chef Air Force สองต่อสาม เซต แต่เจ้าตัวยังตบไปได้มากถึง ยี่สิบสอง คะแนน หัวเสายอดเยี่ยมอีกคน ชมพูนุชจิตสบาย ขอนแก่นสตาร์ วี ซี ดาวตบวัย ยี่สิบสาม ปี ลงเล่นเป็นตัวหลักให้กับเรดไดโนในสัปดาห์นี้พร้อมกับโชว์ฟอร์มในเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยม ทำแต้มไปได้ทั้งหมด สิบเก้า คะแนน พาทีมเอาชนะเซลมิง อาร์ เอส ยู วี ซี สามต่อศูนย์ เซต และยังเป็นชัยชนะเกมแรกของทีมในการแข่งขันเลกที่ สอง บอลเร็วยอดเยี่ยม ปลื้มจิตถิ่นขาว สุพีมทิพยชลบุรีอีเทค อดีตบอลเร็วทีมชาติไทย ยังคงไว้ลายทุกครั้งในการลงเล่นให้กับทัพโลมาสีชมพู ทุกเกมที่อยู่แดนหน้า และในสัปดาห์นี้ยังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอีกครั้ง ตบไปได้ทั้งหมด สิบหก คะแนน พาทีมเอาชนะนครนนท์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต บอลเร็วยอดเยี่ยมอีกคน ลอเรนแมทธิว นครราชสีมา ห้วยหวางคิวมินซี วี ซี ดาวตบจากสหรัฐอเมริกา ช่วยทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในการอยู่แดนหน้า ทั้งการออกสกอร์ในเกมรุก รวมถึงการบล็อก ทำแต้มให้กับทีมไปได้ สิบเอ็ด คะแนน ในเกมที่พ่ายให้กับ Diamond Food Fire Chef Air Force สองต่อสาม เซต เซตยอดเยี่ยม นุจราต้อมคำ Diamond Food Fire Chef Air Force เป็นอีกนัดที่มือเซตจอมเก๋า โชว์ฟอร์มได้เป็นอย่างดีในการจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีม รวมถึงยังทำได้หลากหลายและยอดเยี่ยม แม่นยำ และยังพาทีมพลิกเกม กลับมาเอาชนะนครราชสีมา ห้วยหวางคิวมินซี สามต่อสอง เซต บีหลังยอดเยี่ยม นาตาชาชิกิลิส Diamond Food Fire Chef Air Force ดาวตบจากเซอร์เบีย ลงสนามมาเป็นสำรองในเซตแรก และยังได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ตั้งแต่เซตที่ สอง เป็นต้นไป โชว์ฟอร์มในการออกสกอร์ให้กับทีมบลูทูน่าได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งเกมรุกและเกมบล็อก ทำคะแนนรวมไปได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง คะแนน พาทีมเอาชนะนครราชสีมาห้วยหวางคิวมินซี วี ซี สามต่อสอง เซต ตัวรับอิสระปิยนุชแป้นน้อย สุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค แนวรับทีมชาติไทย ช่วยทีมโลมาสีชมพู ในการลงเล่นในแดนหลังได้เป็นอย่างดี ทั้งเกมรับเสิร์ฟที่รับได้เข้าจุด และยังช่วยทีมเซฟแต้มจากเกมรับตบได้เป็นอย่างดี พาทีมคว้าชัยชนะต่อนครนนท์ไปได้แบบไม่เสียเซตด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซต ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม กิตติคุณศรีอุทวงศ์ Diamond Food ฝ่ายเชฟแอร์ฟอร์ส กุนซือหนุ่มบลูทูน่า พาทีมกลับมาทำผลงานได้ดีในการลงเล่นเซตที่ สอง และยังช่วยกระตุ้นทีมในการลงสนามแข่งขันช่วงปลายเซตที่ สี่ ก่อนที่จะพาทีมคว้าชัยชนะไปได้ ต่อนครราชสีมาห้วยหวางคิวมินซี วี ซี ไปได้อย่างระทึกใจ สามต่อสอง เซต และเป็นชัยชนะเกมที่ สิบ ในซีซั่นนี้ ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ศศิภาพรจันทวิสูตร ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอลฟอร์ส หัวเสาทีมชาติไทย นับว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจในการลงเล่นของบลูทูน่าในการออกสกอร์และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ตบทำแต้มไปได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง คะแนน โดยมาจากเกมรุกทั้งหมด พาทีมแซงเอาชนะหุ้ยหวางคิวมินซีวีซี สามต่อสอง เซต ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก SMM Sport อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ